ค่ะเซียนน้อยพารวย
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ก็มาตามโค้งสุดท้ายก็ว่าได้เนาะค่ะเนาะโค้งสุดท้ายมื้อนี้วันที่เท่าไหร่ค่ะ
ค่ะ
วันที่ยี่สิบแปด
ยี่สิบ
แปดยี่แปดเนาะ
แปดเนาะค่ะ ค่ะ มาตามเซียนน้อย อ่า หลัก
หลักหน่วยค่ะ
หลักสิบโอหลักหน่วย
หลักหน่วย
หน่อย
โอ
เด้อค่ะ
้
อ่าเส้น
แต่ว่าทางช่องของของเซียนน้อยพารวยนี่ได้ได้ลงไปหรือยังค่ะ
ลงไปสองรอบแล้วเด้อค่ะ
โอ้เอา
หลักหน่วย
NFC โทรมาถามว่า พิมพ์จังไดก็พิมพ์บ่เห็นว่าสั่นส่องเส้นหน่อยผ้ารวย
นี่ล่ะมันเป็นตาแปลกใจอยู่
เนาะค่ะ
ถามมาดูอยู่เด้ ว่าเป็นหยังคือบ่เห็น อ่าเซียนน้อยน่ะ
ค่ะ
ก็บอกเพิ่นอยู่บอกเพิ่นกดเข้าไป ได้กดติดตามไว้บ่เวลาลงจะได้เห็นแม่นบ่
ค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นหาบ่เห็นเพิ่นว่าจั่ง
ครับ
ค่ะ FC โทรมาหาใจบุญเทื่อนว่า
ซี้
แม่คนจังได้แม่ก็บ่เห็นส่องเส้นหน่อยผ้ารวยว่าซั่นเอ้าบัดหนูพิมพ์เข้าไปมันก็เห็นอยู่คุณแม่หรือคุณแม่บ่ได้กดติดตามบ่ซั่นดอก
สงสัย
ค่ะ
ท่านต้น
เพิ่นว่ามันกดติดตามบ่ได้เพราะว่าเพิ่นกดเข้าไปแล้ว มันบ่มีเพิ่นว่าจั่งซี้
อ๋อ
มันเป็นญ้อนหยังเป็นเพราะหยังก็บ่รู้เนาะค่ะ
ค่ะ
เอามื้อนี้เส้นน้อยสิโค้งท้ายเนาะสิเน้นให้ตัวใดอ่า
เดี๋ยวก็มารอรับชมนำของเซียนน้อยพารวยนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ
เฮ็ดเรียบรักหน่วย
ละ เดี๋ยว หลักหน่วยของเซียนน้อยก็เฮ็ดไว้แล้วเนาะค่ะ
ค่ะ
มันก็มีอยู่ห้าตัวคือเก่าค่ะ
หลักหน่วยเนาะ
อืม
ค่ะห้าตัวคือเก่าคันผู้ใดเคยเบิ่งก็สิเห็นอยู่ดอกเนาะค่ะ
ครับครับ
แต่ว่ามันก็นานหลายมื้อแล้ว บางคนก็อาจสิลืมเนาะ
ครับ ครับ
มีหยังนะคะหลักหน่วยน่ะ มีหยังแหน่
หลักหน่วยก็มีมีหนึ่งมีเจ็ดมีสามเด้อค่ะ
เทละโตค่ะเทละโตเขียน
หนึ่ง
หนึ่งเจ็ดสาม
บ่ทัน
แล้วก็ศูนย์กับสี่ค่ะ
ศูนย์กับสี่
ค่ะ
ค่ะ บาดนี้ก็มีจับหลักเลขวิ่งให้เนาะค่ะสองตัว
เลขลักเลขลักเลขเลข
เลขเลข
เลขวิ่ง
เลขวิ่ง
หลักเลขวิ่งค่ะเลขวิ่ง
เลขวิ่ง
เลขวิ่งแล้วค่ะ
มักแม่มักเรียนนะครับเนาะ
ค่ะ
ผู้ใดมักเมื่อยมักแลนเนาะค่ะ
วิ่ง ตัวใด
วิ่งไปที่สองกับศูนย์เนาะค่ะ
วิ่งสองกับศูนย์เนาะมัน
ค่
ตัวใดเด่
อืม
ะ
น
ส่วนเด่นนี่ก็มันเด่นหมดทั้งสองตัวเลยค่ะ
อ๋อวิ่งเนาะสองตัวนี้นะครับเนาะ
อืมเด่นทั้งทั้งทั้งสองทั้งศูนย์วะค่ะ
ค่ะเด่นเด่นทั้งสองตัวเนาะค่ะ
อ่า
ค่ะ
บ่มีตัวใดว่าเด่นเกินกัน
บอ
คือเด่นเท่ากัน
มักคอกันเลย
มักเทอกันค่ะ
อืม
ครับเอาส่วนตัวจับคู่รู้เส้นน้อยอืม
วันนี้เสี้ยนน้อยก็สิจับคู่ให้เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
จับคู่ ก็มีศูนย์หนึ่ง
แล้วก่อนค่ะ
ศูนย์หนึ
เดี๋ยวขึ้น่มาเขียนไปเลย
ง
ค่ะ
กับแม่ค่ะ
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์สาม
อืมโอเค
ศูนย์เจ็ดศูนย์สาม
ศูนย์สี่
ศูนย์สี่
ศูนย์ศูนย์
หืมศูนย์ศูนย์
โอ้วันนี้สามารถเป่าได้
ศูนย์ศูนย์ค่ะ
เป่า
ระวังเบิ้ล
ไข่สองหน่วยเด้อครับเด้อศูนย์ศูนย์
ศูนย์งวดนี้
มีใครสองหน่วยเนาะ
ศูนย์ศูนย์แล้วยังอีก
ครับ
อ่า วันนี้ก็จับคู่สองค่ะจับคู่สอง
ครับอืม ทีนี้ ทีนี้เลขสองเขียนต่อไปเลย
สองก็มีสองหนึ่ง
อืม
ของหลัก
สองหนึ่ง
หลักสองสองหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งคือสิไปพถือกันกับเลขดังทั่วประเทศแท้เนาะบัดนี้
ตัวไหนครับเส้นหน่อย
พระเอกของงามนะบอก
สองเจ็ด
สองเจ็ด
ตัวนี้สุดยอดเลยค่ะ
อืม สองสาม
สองสาม
สองศูนย์
สองศูนย์
สองสี่
สองสี่
ค่ะ ส่วนสองสี่นี่ก็ตัดออกได้ก็ดีเด้อค่ะ เด้อ เพราะว่ามันออกไป
โอ้
อืม
แต่มันก็มาออกบนได้คือเก่าเด้อค่ะ
โอ้
ค่ะ
ครับบนแฮมบนนอนเนาะ
งวดที่แล้วมันออกล่างเด้อแต่ของเซียนน้อยนี่มันสิเน้นไปทางบนอยู่เด้หลาย
ครับ
เน้นบนมากกว่านะคะ
แม่น
บน
ล่องล่องรางนี่ก็มีมันบ่ค่ะ
เขียนลักสองเลย
เล่นล่างไว้นำแหน่
โอ
ค่ะ
เขี
้
กันไว้นำแหน่
ยนว่าลักสองนะ
เพื่อที่สิบ่ให้พลาด
อ่า อ่า
ห่าเที่ยมันหลุดลงมาแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ
อืม
กะส่วนมากเน้นบนเนาะค่ะล่างกับกันไว้นํเนาะ
แม่น ค่ะ
คันในส่วนจับคู่อ่าเจ๊หน่อยมีตัวมักพิเศษบ่ค่ะ มีในเนี่ยมี
อ่า มักพิเศษก็สิมีอยู่เดะ
ค่ะ
มีศูนย์ ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด อ้อ
โอ้วันนี้มักศูนย์สี่กับศูนย์เจ็ด
นี่ล่ะค่ะ ค่ะ
วงไว้เลย
วงกลุ่มๆไว้เลยค่ะ
งบน้อย งบน้อยเนาะ
ค่ะ
ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด แล้วก็สองศูนย์
สองศูนย์
สองศูนย์
สองหนึ่ง
สองศูนย์ก็สองหนึ่ง
โอ้สองศูนย์นี่งามเนาะ
นั่นล่ะค่ะ
มาประกบคู่กันได้เพิ่น
งามเลย
นี่ เน้นไปที่สี่ตัวนี้ล่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะในส่วนสี่สองผู้ใดบ่มักก็ตัดถิ่มผู้ใดมักก็
กับศูนย์ศูนย์นะคะ ตัดได้ค่ะ คันบ่มักนะศูนย์ศูนย์
ไม่ ศูนย์ศูนย์เนาะ
เลขที่ที่มันสิออกยากเนาะ
ค่ะ
ศูนย์ศูนย์นี่
แม่น ศูนย์ศูนย์
ศูนย์ศูนย์นี่เลขสิออกยาก
โดนจังมา
นั่นล่ะออกยากมาก
ลืมข้าวพุ่นล่ะ
คันกันพลาดก็คือเอาเบิดทุกตัว
เนาะ
ค่ะ
แต่ส่วนส่วนมากเลขเฮานี่สิออกตัวกลับบ่ค่ะเส้นหน่อย
สิบ ถ้ามันไปตรงกันกับที่เราอ่าวิ่งออกได้เดะ
ถ้ามาตรงกันกับเลขวิ่งเฮานี่บ่ค่ะ
แม่นค่ะ
โอ้
สมมุติว่าเลขหลักหน่วยเราให้มานี่เนาะ มันสิไปตรงกับเลขที่เราให้สองตัววิ่ง
เดี๋ยวนะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ขออนุญาตโชว์ให้เส้นหน่อย นี่เนาะค่ะ
ค่ะ
นี่ อธิบายเลยค่ะ
นี่ นี่ค่ะ ถ้าหลักหน่วยมาห้าตัวนี่เนาะค่ะ ถ้านี่มันมาตรงกันกับนี่ มันก็สิเป็นออกตัวกลับได้เนาะค่ะ
อืม
ถ้าบ่ตรงกันเราก็บ่ต้องกลับ คือซื้อตรงๆเลย
ค่ะ
จื่อเด้อค่ะ ถ้าวิ่งนี่มาตรงกับอยู่ในนี่ มันสิออกตัวกลับได้
ตัวกลับ โอ
แม่นค่ะ
้
มันสิสามารถออกเป็นตัวกลับเลยเราต้องกลับไว้ถ้ามันตรงกัน
ค่ะ
ถ้าบ่ตรงกันแบบนี้ก็คือ
ตรงเลย ออกตรงๆเลยเนาะค่ะ
บ่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับ
ไปตามนี่เลยค่ะ
ก็มี ไม่ตรงกันจักตัว
ไม่ตรงบ่ อาจสิมี โอ้บ่แม่นบ่มีค่ะ
บ่มี
บ่มีเด้อ
เออตรงๆนั่นแหละเออจับ
ศูนย์สี่
บ่ได้ตรงเดะ
ตรงๆอ่ะสุดยอดเลย
โอ้บ่ได้ตรงโอ้บ่มีตรงกัน
บ่ได้ตรง
มันไม่ใช่ตรงกันนะวงหาอยู่
หนึ่งเจ็ด
แต่งวดที่แล้วนี่ตรง
สี่
ค่ะ
คู่
ค่ะ
อืมเห็นแล้วครับเนาะ
เอาสรุปนะจากคำพา
สรุปเลยเนาะ
อ่ะที่นี่ไอ้ไอ้ตัวที่เน้นเนี่ยนะแมเน้นสี่ตัวที่เน้นให้เนี่ยเส้นน้อยมักตัวใดเป็นพิเศษบัด
มักแห้งกว่าหมู่
เน้นตัวใด
มักแรงกว่าหมู่บ่
แม่นครับมักสุด
ค่ะ
มักสองหนึ่งค่ะ
สองหนึ่งแล้วค่ะ
ๆอ๋อ
ตัวนั้น
สองหนึ่ง
มักแห้งกว่าหมู่
คือเป็นตัวเน้นแม่นบ่เออเลยชอบส่วนตัวเน้นเลย
เลขเลขชอบส่วนตัว
ส่วนตัวมักแห้งกว่าหมู่ภายใน4หางนี่ก็ว่าเถาะ
แม่นค่ะ
ค่ะ คือมักสองหนึ่งนี่แห้งกว่าหมู่
มัก มักกว่าหมู่ตัวนี้ แต่พวกนี้ก็สิก็มักอยู่แต่ว่ามักรองเนาะค่ะเนาะ
ค่ะเป็นเป็นร่องเนาะ
เป็นตัวรอง
เป็นตัวรอง
ค่ะ
อ๋อ
มักกว่าหมู่คือสองหนึ่ง
ก็แสดงว่าสองหนึ่งนี่เป็นชุดพิเศษเลย
แม่นค่ะ
คือเน้น
นั่นเห็นบ่เราก็เผยแง้มออกมาแล้วเด้อค่ะ F อ่าท่านผู้ชมค่ะสองหนึ่งนี่ก็งามอยู่เนาะค่ะงวดนี้
นี่ สองหนึ่ง
งามครับ
นี่ละตัวอันตรายตัวนี้ละ
อ่า เลขเลขหลักหน่วยเจ็ดตัวนี้เนาะค่ะ คันผู้
ค่ะ
ผู้จั่งหนึ่งก็เอาไปวิ่น วิ่นได้เด้อค่ะ วิ่นนี่ออกดูที่สุดเลย
ค่ะ โอ้เอาไปจับ
อ๋อครับ
เอาไปวิ่นเอาภายในหาตัวเนี่ย
จับคู่ วิ่นในห้าตัวนี่ล่ะค่ะ
ค่ะ
ว่างหันก็คือการวิ่นออกสองสี่สี่สองเลยเดะ
บางหนึ่งเลขเลขหลักหน่วยอยู่ของเทิงก็มีสี่สองแม่นบ่ค่ะ
มีค่ะ เป็นหน่วยเป็นหลักหน่วยมีสองกับสี่แม่นบ่ล่ะ
อ๋อ ค่ะ
มันก็มานำกันเลย
ครับ
มันมาตรงกันกับเลขวิ่งนำงวดที่แล้ว
ครับผม
อืม
แต่ส่วนมากนี่จับวินนี่สิเข้าดูที่สุดเลย วินวินในนี่ล่ะค่ะ
ซับเอาเนาะ
อาจสิเป็นเจ็ดสามหรือเจ็ดสี่เจ็ดศูนย์อิหยังซี้
ค่ะ หนึ่งเจ็ดอิหยังไปจั่งซี้น่ะเนาะค่ะ
จ้า
อืม
ผู้ใดได้หยังบ่เกี่ยวกับอันอันเราได้มาดอก
ค่ะ
วินในนี่ล่ะค่ะ
วินในหลักหน่วยเรานี่แหละเข้าทุกงวดแม่นบ่ค่ะ
ค่ะ วินในหลัก
ศูนย์สามศูนย์สี่แล้วก็วิ่นกอด
ส่วนมากสิเข้า
ข้อเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
อื
อืม
ส่วนมากสิเข้าเด้อจับวินหลักหน่วยค่ะ
ม
ครับ
หลักหน่วยเนาะ
จับมาเป็นหลักสิบหลักหน่วยใส่กันไปเลย
ค่ะ
นะคะ
ชอบพิเศษคือสองหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ชอบ
ชอบ
อืม
พิเศษสองหนึ่งวัน
ที่สุด
อืม
เอาสรุปบานี่
ค่ะ
เซียนน้อยผ้ารวยเนาะ วันที่หนึ่งกันยายนหกห้าหลักหน่วยมีหนึ่งมีเจ็ดมีสามมีศูนย์และก็สี่นะคะ ส่วนตัววิ่งก็คือศูนย์กับสองบ่มีตัวเด่นค่ะ คือเด่นทอกันเนาะค่ะบ่มีตัวเน้นเนาะส่วนจับคู่ออกมาแล้วก็เป็นศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์สามศูนย์สี่และศูนย์ศูนย์นะคะ
ค่ะ
ทีนี้ก็เป็นสองหนึ่งอันนี้คือตัวตัวคัดพิเศษเลยค่ะ คือตัวนี้ คือเลขในใจของเซียนเลยเนาะคะแล้วก็มีสองเจ็ดสองสามแล้วก็สองศูนย์และสองสี่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ เอาไปพิจารณาเนาะค่ะเซียนน้อยพารวยก็ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะ
อ่า มีเรื่องหนึ่งสิเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
โอ้เรื่องให้
เซียนน้อยพารวยอาจสิเปลี่ยนเป็นมะลิวัลย์พารวยเนาะค่ะ
เซเป็นช่องชื่อสองหรือว่าจะเปลี่ยนชื่อช่องค่ะ
โอ้
อาจสิเปลี่ยนชื่อช่องเนาะ
เปลี่ยนชื่อแต่ว่าอันเก่าเห
ชื่อช่อง
อ๋อ
รอแต่ว่าเอา
อันเก่า
ช่อง
เป็นมาริ
เนาะค่ะ
เดิม
วัน
ช่อง
อ๋อ
มานี่สิอืมจะเอาเป็นชื่อจริง
เดิมค่ะแต่ว่าจะเปลี่ยนเป็น
มาริวัน
ชื่อจริงมะลิวัลย์
อ๋อ พารวย
พารวยค่ะ
ค่ะ
อ๋อจากเซียนน้อยพารวยจะเปลี่ยนเป็นมาริวันพารวยเนาะค่ะ
อ๋อครับผม
FC ค่ะ ถ้าผู้ใดค้นหาเซียนน้อยบ่เห็นกับพิมพ์เป็นมาริวันพารวยเด้อค่ะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ สำหรับอ่าคลิปนี้ก็ขอบ ขอขอบคุณอ่าเซียนน้อยพารวยได้ละอ่าเซียนน้อยพารวยหลายๆค่ะ ที่ให้แนวทางค่ะ
ฮะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครับผมถ่ายคลิปนี้เนาะก็ขอบคุณ FC สุผู้สุคนเด้อทางไกลทางไกลต่างประเทศในประเทศเด้อทุกขั้นทุกคนเนาะครับเนาะอ่าเอ็ดก็ได้ตอบทุกคอมเมนต์เนาะก็ขอบทุกท่านทุกคนเด้อพี่น้องก็ขอให้ FC ทุกท่านทุกคนมันหมานมีโชคมีชัยเด้อครับ มีเงินใส่หลายๆเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกคนนะครับเนาะอ่าเช่นน้อยก็ธรรมดาครับเป็นแนวทางเด้อทางช่องเสริมเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะอืมเอาคลิปนี้แอดจะไว้สำนี้ก่อนคลิปหน้าจังว่ากันไหมเนาะครับเนาะกล่าวคำมาสวัสดีครับผม。